สวัสดีครับนี่เรามาอยู่กับแมวของเราวันนี้ แน่ แมวตัวนี้ครับ แน่แน่แน่ โอ้โห เออแล้วก็หมาม่วงตัวนี้อ้าว อ้าวหมาม่วงตัวนี้ไม่มีแรงแล้วอ้าวหมา pikachu เน่เน่เน่อ้าวเอากันใหญ่ครับเอากันใหญ่เลยเน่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  อ้าวแล้วก็ลิงของเราครับลิงของเราเนี่ยอ้าวลิงเต้นไหมครับ เอา เอาเอาลิงน้ำลิงน้ำ เอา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  เอา เอา นี่จะมา นำขบวนสัตว์เราเดินกันนะครับมีตัวอะไรบ้างครับ เฮ้ยมีสิงโตตัวนี้ อ่าเอ้ สิงโตสิงโต อ้าวไดโนเสาร์ตีกลองเราก็มีครับไดโนเสาร์ตีกลองเราก็มี อ่าไปไหนครับทองทองทอง ทองครับทอง เฮ้ช้างแอฟริกาตัวนี้ เอ้า แอฟริกาของเราตัวนี้ โอ้ แอฟริกาเราไม่เดินนะครับโอ้มีอะไรครับ เสาคอยาวตัวนี้เสาคอยาวตัวนี้ อ๋อเนี่ยทองทองทอง อ่าเสาคอยาวอีกตัวหนึ่งเสาคอยาวอีกตัวหนึ่ง อ่าเดินครับเดินเดินต่อแถวกันเลยอ้าวเดิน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  เฮ้ย เฮ้ยเรียกเลยครับ สาวพีเดเตอร์ตัวนี้อ่า นะนะ ก็อตซิลล่าก็อตซิลล่า เอาเนี่ย เอาเน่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 โอ้โห เอา เอาเอาเดินกันไปครับเดินกันไป เอาล้มมาแล้วเอา เอามาสู้กันครับสู้กันดิเอาเอาล้มไปสองตัวเลยครับเอา เน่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  อ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย